สวัสดีค่ะ พบกับคำภูเงินฟาร์ม CHANNEL EP นี้นะคะ เราจะมาโชว์วิธีการให้น้ำเกลือแม่พันธุ์นะ แม่พันธุ์ตัวนี้ตัวที่เราล้วงคลอดเมื่อวานนะคะ ที่มันคลอดลูกไม่ได้เนาะ นี่ค่ะชุดน้ำเกลือนะคะ เราจะใช้แบบ D5S นะ มันจะมีเด็กโตสผสมอยู่นะคะ เนี่ยมันจะมาเป็นเซตหนึ่งเลย เซตนี้ 65 บาทนะคะ แล้วก็เอาเทปมาด้วยนะ เทปติดนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรด้วยนะ อุปกรณ์มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปโชว์วิธีให้ดูนะว่าทำยังไง เนี่ยค่ะ อย่างแรกเลยก็แขวนน้ำเกลือก่อนเลย แขวนตรงหัวแม่พันธุ์นะคะ ที่มันนอนอยู่เนาะ ใกล้ๆหัวค่ะ นี่ แล้วมันก็จะมีเนี่ยค่ะ ฝาปิดนะ ดึงออกนะคะ ดึงออกอย่างนี้นะ ใช้มือเดียวนะคะ มือหนึ่งถือกล้องเนาะ ไม่มีใครถ่ายให้ ถ่ายเองนะ เนี่ยมันจะมีรูให้เสียบอยู่นะ ให้เสียบสายน้ำเกลือเข้าไป นี่ค่ะ นี่ก็เป็นชุดสายน้ำเกลือนะคะ มันก็จะมีเข็มอยู่2เข็มนะ เป็นเข็มพลาสติกนะคะ ในถุง เนี่ยค่ะ ฉีกออก ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวโชว์ให้ดู เนี่ยมันก็จะเป็นสายน้ำเกลือนะคะ นี่ก็จะเป็นที่เสียบเข้ากับขวดน้ำเกลือนะคะ มันมีพลาสติกครอบอยู่นะ มันก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เข็มที่มาให้ด้วย แต่เราจะเปลี่ยนเป็นอีกเข็มหนึ่งนะคะ มันจะมาด้วยกันนะ เป็นเบอร์ 20 ยาวนิ้วครึ่งค่ะ มันจะอันใหญ่ๆหน่อย เอาสีฟ้าออกนะ เสียบสีชมพูแทนนะคะ แบบนี้นะ แต่บางคนนะคะจะใช้ IV Catheter นะ ที่เป็นแบบเข็มแบบให้สำหรับน้ำเกลือค่ะ แต่มันหาซื้อไม่ได้นะคะ มันไม่มีนะคะ อันนี้เราก็ไปหาซื้อที่ร้านขายยานะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ใช้เข็มอันนี้ใช้แทนนะคะ นี่ค่ะ ถอดพลาสติกที่คลุมตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็แทงเข้าไปที่ขวดน้ำเกลือนะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดู ใช้มือเดียวนะคะ มันจะมีรูให้เสียบอยู่นะคะ นี่ มือหนึ่งถือกล้องเนาะ มือหนึ่งใช้มือเดียวนะคะ เสียบเข้าไป แบบนี้นะ นี่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วก็ปล่อยน้ำเกลือไล่อากาศออกมานะคะ นี่ค่อยๆไล่อากาศออกนะคะ ค่อยหยดลงมานะ เนี่ยเป็นตัวล็อกนะคะ ล็อกน้ำเกลือนะ นี่เรากำลังไล่อากาศออกนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ พอไล่อากาศออกหมดแล้วนะคะ ก็ล็อกไว้ก่อนเนาะ ล็อกตรงนี้นะคะ หมุนๆ มันก็จะล็อกน้ำเกลือก็จะไม่หยดลงมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ใบหูกันเลย ว่าจะเสียบเข็มเข้าตรงไหนดี นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบเนี่ย เส้นเลือดแบบนี้นะคะ เราจะเนี่ยแทงเข้าไปตรงเส้นเลือดเส้นใหญ่ๆนะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน นี่นะคะ นี่มันมีหลายเส้นนะ นี่เราจะแทงเข้าเส้นเลือดใหญ่ๆนะคะ เส้นนี้นะ นี่ก่อนที่จะไปแทงเข็มเนาะ เดี๋ยวเราไปตัดพลาสเตอร์ก่อนนะคะ เอาไว้ติดนะ ตัดประมาณ 6-7 แผ่นนะคะ ยาวๆหน่อยนะ อันนี้มันอันเล็กนะคะ ต้องใช้เยอะหน่อย มันก็จะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่เขาเอาไซส์เล็กให้นะคะ นี่ค่ะ ใช้เข็มเบอร์ 20 นะคะ ที่เขาให้มานะ เดี๋ยวค่อยๆสอดเข้าไปตรงเส้นเลือดใหญ่ๆนะ ค่อยๆสอดตามรูเส้นเลือดไปนะคะ นี่ ค่อยๆสอดนะ ค่อยๆแทงเข้าไปนะคะ เนี่ยเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาสายน้ำเกลือค่ะ ที่เราไล่อากาศออกแล้วนะ ค่อยๆสอดเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วนะ นี่ค่ะ ก็จะติดพลาสเตอร์นะ แล้วก็ปล่อยน้ำเกลือลงนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ นี่ค่ะ ง่ายไหม นี่นะ นี่ก็จะลักษณะนี้นะคะ ก็ติดพลาสเตอร์นะคะ ก็ปล่อยน้ำเกลือนะคะ อย่างที่บอกลงนะ นี่ก็จะให้มันหยดประมาณนี้ ที่จริงนะคะ เราเจาะอีกด้านหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้มันลุกขึ้นนะคะ แล้วทีนี้มันสลัดแล้วเลือดไหลนะคะ เราเลยมาเจาะอีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นด้านซ้ายนะ ทำเหมือนกันค่ะ ก็เจาะเข้าเส้นเลือดใหญ่ นี่ประมาณนี้แล้วก็ติดพลาสเตอร์นะคะ ง่ายไหมเอ่ย พอจะทำได้อยู่เนาะ โอเค อย่าลืมกดติดตามช่องคำภูเงินฟาร์ม Channel on YouTube และคำภูเงินฟาร์มเพจ on Facebook ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ